เป็นยังคือสักยังแงกอยู่นี่ สบายดี สบายดีป้าลุงกัน สบายดีป้าลุงกัน นี่ทางนั้น
สบายดี
เอาขนม ขนมเนาะ หลายแท้นี่ สบายดีลุงแน่ลูก สบายดี
โอ้
หมดแล้วคนไทย
สบายดีป้าลุงนะ
สบายดี สบายดีป้าลุงคนไหน
มาสมอยจะมีไปใช้ก็ได้
เนาะ
ว้าว ของไทย ของไทย
เดี๋ยวมีอะไรยังล่ะ ฮะ ขนมยัง
ยังไม่ถาม โดนัท
แม่นบ่ มันขิงกันบ่
บักขิง หมากล้อ เป็นหมากล้อบ่ติ อ้าว ให้น้องกินน้ำบ่ ให้น้องวาสนากินน้ำบ่ วาสนาน้ำมูกไหลอยู่
ของไทย ของไทย บ่ได้ปันลูกกินน้ำแน่นี่น่ะ
ปันลูกกินน้ำแน่
มันมาแต่ไทย
เขากินน้ำมาแล้วบ่
ลูกสาวเพิ่นก็อาบน้ำพอดี
ไป
โอ้ พอดีแล้วเมียเพิ่นแกงเห็ดปวกไว้ให้เนาะ
อยากมากินข้าวเฮือนว่าซั่น
เอ้ย บ่ บ่มีเวลาฮะ โอ้ย
ดีแต่เมียเพิ่นนั่นแกงเห็ดปวกไว้ถ่าผัวเนาะ
แกงเห็ดปวก
ดีแต่ผัว แต่เมียกินบ่เบิดเนาะ
ที่ว่ากินเบิดแล้วจัง
ยังอยู่เหรอ
อ๋อ ยังอันนี้แกฮู้ได้อ่อนได้เงินจังนี่
สาวกระโปรงสั้นนะติ
ใส่เกิบไหมลูก
พวกแน่กระโปรงมันเอาไปแต่ช่างเนาะ
ได้เกิบ ใส่เกิบยองลูก ไทย ของไทย
เบิ่งดู
ได้ขนมได้ไหม
ได้ขนมบ่ แต่ยาบำรุง
มันแด้
ยาบำรุง
กล้วยทอด
ยาบำรุงเมียเลยเนาะ นี่แล้ว
เฮ้ย ปลาเปี๊ยะเฮ้ย
เออ เมียจ่มว่าสิไปตลาดแลงอยู่
ตลาดแลงมันไม่ได้กินกับข้าวเลย
ว่า
กินเด็ด ของไผจ๋าลงมาแม่น่ะ ของไผอะลงมาแม่
ได้เท่านั้นแหละของเมียฝากนะ
เมียฝากพ่อนะ
เมียฝาก
ฝากยังอะนะ
คือกันนี่ได้นะ สองสามกล่องเอาลงมา จะลงมาน่ะ
เมียฝาก
เดี๋ยวนี้มาพอดีเลย เจอของไทยเลย
คือโหว่าของต้อนของนั่นแท้อันนี้ก็ได้เนาะ
ถูกเยอะ
ยังลูกข่อยคือย่างเวินเวินอยู่พุ่นน่ะ
มาฮะ
สิไปหาให้อ่ะ
ได้บ่เลย
สบายดี
โดยเนาะ ໄດ້ຈັງຫວະພໍດີເລີຍ. ຫາກໍມາຮອດຊ່ວງຫຍັງເດ້ນີ້ ຊ່ວງບ່າຍໂມງເຄິ່ງ.
ເຈົ້າ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໄປໄດ້ມາ
ໂດຍ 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 ອ້າຍເພິ່ນຊ່ອຍເนาะ ຊ່ອຍເອົາບຸນນຳກັນ. ຫຼຸດໃຫ້ 1,000. ປົກກະຕິນີ້ຊິ
ຈັກມື້ຫາໄລ່ຈັກມື້ນີ້?
ຫ້າ
ສາມບໍ່ ສາມມື້. ຮ້ອນເນາະ. ປ້າ ລູກສາວກັດ ມີແຕ່ຮອຍແຂ້ວເພິ່ນ.
ໂອ້ ຊ່ອຍກັນເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເມື່ອຍ ບໍ່ລະ ນັ່ງລົດແທັກຊີໄດ້ເນາະ. ເມື່ອຍບໍ່
ເມື່ອຍ ຕັ້ງໃຈວ່ານີ້ເນາະ ເມື່ອຍເບິດມື້ເລີຍ ເຈົ້າຕັ້ງແຕ່ກັບງານວຽກຂອງເຈົ້ານະ ໃຈຈ່ອ ລໍ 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 ມັນກໍເລີຍເມື່ອຍໃຈ.
ເຂົ້າໄປນັ່ງຢູ່ໃນຫ້ອງແອແຮງຄັກກວ່າ ເຢັນຈ່ອຍໆ ໜາວ.
ຈັກງານມັນຊິອອກມາແບບໃດ ຈັກເພິ່ນຊິວິນິດໄສມາແບບໃດ ມັນກໍເລີຍເມື່ອຍ ເຮົາຄອງຄອຍໄປຢູ່ນະ ຕາມໄປຢູ່
ມາພີ່ລູກ ເຂີນຫຍັງເດ້ອັນນີ້.
ມາ ມາ ມາ
ເອົາຂະໜົມໃຫ້ເອົາດິກິນແດ່ລູກ. ມາ ມາ ມາ.
ມາປຸງເຄື່ອງກັນມາ.
ນີ້ນະ ຂະໜົມໃຫ້ເອົາດິກິນແດ່ນີ້ ຂະໜົມໄທນີ້.
ເຮີ້ຍ
ໄປບ້ານ ບ້ານເຂົ້າກັບບໍ່ຮ້ອນນະ ອັນບໍ່ຄ່ຳ.
ແຕ່ວ່າຢ້ານອ້າຍລາວຟ້າວ ຈະສົ່ງລົງ ໃຊ່ ເຂົ້າໄປໃນບ້ານຕໍ່ອີກ. ໂອເຄ ໄດ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍອ້າຍ ລຸງ ລຸງນ້ອງດິວ. ຖິ້ມລາວໄວ້ນີ້ແຫຼະລຸງບຸນນະ.
ເນາະ.
ໃຫ້ນ້ອງລາວມາຮັບເອົາ.
ໃຫ້ນ້ອງລາວມາຮັບເອົາ ໃຫ້ລາວເມືອພໍ່ເຖົ້າ ລາວເຫັນພໍ່ເຖົ້າລາວແກ່ລົດໄຖໄປ.
ດຽວກໍຖອຍລົດກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ເປີດປະຕູຝັ່ງນັ້ນ ງົວໄດ້ ງົວເຂົ້າຫຼາຍ ກ່ຽວໄລ່ແຕ່ງົວ ກັດກົກໝາກມ່ວງເບິດ. ອັດປະຕູ <laughs> ເອົາເອີຍ <laughs> ມີໃຜອ່ານໃຫ້ລາວແນ່. <laughs> ໄປແລ້ວ ເມືອແລ້ວ ເມືອແລ້ວ. ໄປແປດມາເທົ່າໃດບັດນີ້? ໄປແປດມາສີ່ບໍ່? ມາຫ້າ.
ไปเที่ยวนี้ก็ออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป้ายทะเบียนรถเรามา
ออกเลขบ่
เลขออกอีกแล้ว ป้ายมา
ไปแล้ว โชคดี
ขอเงินทานเด้อพี่น้องเด้อ
มาเออ
มาเออทอด
มาเออ อันนี้ลูก
กินมา
แซ่บบ่ เรียบร้อย
เอาไปทอด กินบ่ข้าว
กินแล้วเฮ้ย ตอนนี้กินข้าวอยู่
ไปหามาให้
เงินเหลือเปล่าเฮ้ย
เงินเหลือกระเป๋า จะว่าเคาะกระเป๋า จะมาแล้วเงินเหลือ
อาจจะเหลือกระเป๋า อันมันติดมาทั้งถุงยาแล้ว
เป็นยังไงลูก
เป็นติดยา
แซ่บ
บ่ได้ไปบัดนี้
อื่นบ่แดง
ทางเบิ่งมื้ออื่นว่ามื้ออื่นนะ บ่แดง
มื้ออื่นไปอีก
ที่จริงให้ไปมื้อแลงนั่นนี่ เพราะว่ามื้ออื่นบัดสิพาเขาไปนอนโฮงหมอเด้ นอนรออดข้าวอดน้ำ บัดเพิ่นให้จำ ต้องมาจำเงินก่อน 100,000
เอาข้าวมากินเด้อ
มันลุงมา น้องเวียงคำน่ะก็โทรมาให้อยู่โฮงหมอคุ้มนะ
กำเริบอีกแล้ว อ๋อ เห็ดปวกบ่นี่
เห็ดปวกแล้วนะ
มันหากสิบ่ได้ไปได้ซะแบบนี้
ไปกับข้าวไป
แล้วบ่พาไปได้
ยังบ่ทันงานทันการเด้
เบิ่งจะค่ำจังไดก็ได้ คันว่าได้นี่ บ่ไป บ่ไป บ่มีอยู่ ไปที่เขามันอยู่แล้ว
อ๋อ ไปติบข้าวพุ้นน่ะ
เอาอีกแล้ว
เอามื้อนั้นเราไปกับตอนอยู่ดีแล้วยังถือติบข้าวไปนำ ป้อนลูกไปนำเลย ก็น้ำเผลอ
เดี๋ยวมากินข้าวอยู่นี่ มา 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 พี่น้องเอ้ย
มา กิน
กินโลด กินโลด
ไป
ไปกิน กินหมากไม้ กินหมากส้ม
อ๋อ โต ปีแรกแห่งมาได้นี่ คำว่านี่ บ่ได้กินเทื่อได้นี่
ซื้อ 200,000 เพิ่นมาขาย ได้ให้ตู้ไปหน้าเนาะ
บุญปากได้นี่ กำลังว่าสิไป
เนาะ ยังมีบุญอยู่ซะ
เนาะ
ถ้ามันไปก็ต้องลงมาเนาะ
เอาเป็นฮะ
กำลังสิลุก
บ่ ติ นี่นะ หาที่เขาเฮิงตัวแรกกินนี่ แต่จริงประตูไปแทนไปหันละมีหมด
แล้วกำลังสิว่ายไปได้
จุ่มเนาะ
แม่น จุ่มไปซ้ำหนึ่ง แดดได้ปวกแล้วนี่นะ ตลาดแลงสิกองพูนนี่ครับ
เบิดได้ตลาด
ตลาดเนี่ยถ้าไปสวรรค์หั้นนะ
กินมาพริก
ตลาดนี่กะ
ตำจี้ใส่
อยากกินมันแข้งเนาะ
มันแข้งก็มีเลย
แข้งจิกกันเนาะ
ใส่มัน
แซ่บได้แข้งจิก
ตัวน้อยๆเนาะ
บ่น้อยได้
เนาะ ตอนบ่ายเนาะ บ่าย 2
คนสิมาจ้ะ
บ่าย 2
พาติบข้าวมาก็พอดีแล้วเนาะ
ของห้า ของห้า
หากระดึง
คือแบบ มีแต่หยัง
กินข้าวสบาย
ก็หากระตื่น
ตื่นโมงเที่ยง
หาอะไรอยู่
ตื่นพร้อมกัน ลูกสาวก็ตื่นพร้อมกัน
โชคดีเนาะ
โชคดีเด้
มา
โชคดีแท้
นอนจักเด้ เบิ่งเนาะ
ตาหม่องหม่องมันมาดินก็ได้
บ่ต้องหา
ตาว่าเบิ่งเด็กน้อยตาเธอ เธอเป็นตา
บ่นอนล่ะ
ตาใส่หม่องหม่อง
ยังเหลือสองหนุ่มบ่อยู่พุ้น จันกับบ่าวบุญ
นี่
ใช่น้ำอยู่
จะ
ขับรถไปอีกเนาะ
พุ่นน่ะ
ไว
กึ่งดึงกึ่งดึงอยู่พุ่นน่ะ
ได้หม่องจอดเนาะ ส่งบ่าวยาว ส่งมังนี่
บ่หลายปานใดแล้ว บ่ได้กินฮอด บ่ได้กินลาบเป็ด
สามสี่หม่อง
ไม่ได้
เฮ็ดพี่น้องเด้อ
ปีแรกแห้งมาเด้อเนี่ย
ยังบ่ได้กินบ่
ไม่ได้กินแกงเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะกินแล้ว
ไข่ลืม เห็ดเผาะอันดำๆ นะ
ก็นาง
เตะแต่เนี่ย
สารพัดนะ มันยึงท้องนะ
ได้กิน
เอาไปเลย เอาขนมให้ตู้แวนกินได้ไป
ใช่เราเมือเลยได้
ยังคือยังเมาอยู่
เอ้า แปลว่าเรามาใหม่ซะ
เมือตอนไหน
เว้ย ที่ฉันเว้าหั่นน่ะ
อีหล่า เอาขนมให้ตู้แวนกิน
เห็นบ่ สายตาผ่านไปแล้ว
เอาเราขี่
ช่อง
กำลังเขาเมาอยู่
เอาขนมให้ตู้แวนนี่ไปลูกไป
ตู้ไปแท้ไปหน้าบ่
ไปหน้าบ้านเขา
ที่ตอนฉันว่าปู่เธอหั่นแหละนะ เราขี่เราจักเนาะ
มันตอนเด็กแท้
ช่วงเช้ากับช่วงแลง ย่าให้ประตูกินไหมลูก
ตอนนี้เราก็สิพักเที่ยงหั่นแหละ
พักแล้วพักกินข้าวเลย
กินหวานเลย
อีหล่าจะเกิดไปย่างเอาขนมให้ตู้แวนปะลูก
มันหวาน มีน้ำตาล มันเจ็บคอ
ยินบ่แม่บ่น่ะ มาแต่หน้าได้กินนี่ได้นี่ก็ได้
อาบน้ำแล้วพอดีติ พ่อคนก็มา
อยากแดดครับ
แต่แดดแล้วลงให้น้ำประตูเอาเงินผู้บ้านเขา ไอ้เถียงแม่เอาโทรศัพท์ให้ลูกเบิ่งแม่ดอ เบิ่งหลายหรือเบิ่งน้อย
เบิ่ง
ส่ำใด ส่ำใด ยกนิ้วขึ้น เอานิ้วขึ้นก่อน ໄປ ນີ້ກ້ອຍນີ້ ນ້ອຍອີ່ຫຼີນີ້ ເອີ
2 ຊົ່ວໂມງ.
ໄປກັບບໍ່ຕູນບໍ່?
ໂດຍ ໄປກັບບໍ່ຕູນແຫຼະ.
ເອົາລະ ເອົາແມ່ຮັບຕາ
ບໍ່ມີໝູ່ແດ່. ອອກຢູ່ບໍ່? ໄມ່ອອກຢູ່ບໍ່?
ໄປຢູ່ ໄປພັກໜ້ອຍນະ. ຊິຂຶ້ນພຸ້ນລະ ຊິໄປເອົາໃບນັ້ນເດ້.
ໃບນ້ອງໂມບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນໃບນ້ອງໂມ ໃບເຊັນໃນບ້ານ.
ເອົານ້ອງໂມແລ່ນໄປວານນີ້. ເອົາທີ່ຈະຕັ້ງໄປ ໄປຖ່າຍຄລິບແນ່ບໍ່ຫັ້ນ. ຕ້ອງເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ເງິນເຫລອ?
ລືມໄປນຳກັນ
ລືມໄປນຳກັນ. ຍັງຫານ້ອງປາຢູ່.
ທາງໄປແລ້ວບໍ່ໄມ້?
ວ່າແລ້ວກິນກົບ
ມີແຕ່ຟັງເບິ່ງໄປຂຶ້ນພຸ້ນ ນັ້ນກໍຊິມອບເງິນໃຫ້ ເງິນນຳຂ້ອຍແຫຼະ ດຽວມັນຫຼາຍມື້ເລີຍນະ.
ດູແລພີ່ບໍ່?
ດຳເນີນການ
ຫຼາຍໃຫ້ແລ້ວ ເບິ່ງຕົວແລ້ວພັກຄົງພັກຟື້ນເນາະ.
ຕ່ຳໆໜຶ່ງອາທິດໜຶ່ງ.
ເມື່ອຫຼັງນີ້
ທີ່ແຕກໄດ້ເລີຍຕົວນີ້.
ໄມ້ຕົວມັກນະ ໃນຖົງນະ.
ຍັງບໍ່ມາຢູ່ຄ່ະ.
ຫວານເດີ ຄອດຍາກເດີ.
ບໍ່ຍາກນະ.
ໄຂມັນອອກ.
ຊື້ຢາ ນີ້ແຕ່ຢາ
ໃນຫ້ອງກໍມີແຕ່ຢາ
ມີແຕ່ຢາ.
ອໍ ອັນນີ້ບໍ່ຂອງຕົວມັກ.
ມັນຫອມໆນະ ເຮົາຜ່ານໄປເດ້.
ອໍ ອັນນີ້ຂະໜົມປັງ ກິນກັບກາແຟເນາະ.
ຕົວດຳໆນະແຊບ.
ຢາເປັນປຸງເນາະ.
ອັນນີ້ບໍ່?
ຢາກິນເອງບໍ່ນະ?
ກິນເອງນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ບໍ່ດຳໆ?
ບໍ່ ເປັນຊັອກໂກແລັດ.
ເບິດສາມຖົງລະ.
ຕົວດຳເບິດເລີຍ.
ເບິດຢາສາມຖົງ.
ເປັນກໍເປັນໜັກເນາະ.
ນອນບໍ່ອີ່ມນະ ຄັນເວົ້ານະ ຄັນໄດ້ໄປພຸ້ນນີ້ເນາະ.
ມັນຊິນອນອີ່ມໄດ້ໃດ ໝູ່ຕື່ນເຊົ້າໝູ່ກໍປຸກໄດ້.
ມັນເມື່ອຍໃດ.
ບໍ່ ເມື່ອຍຍາມໂຕນອນບໍ່ອີ່ມນີ້
ເນາະ. ແນວ
ກັບ
ບໍ່ຄືຢູ່ບ້ານເຮົາຢາກຕື່ນຕອນໃດກໍຕື່ນໄດ້ ມັນບໍ່ໄດ້.
ພັກຜ່ອນບໍ່ພຽງພໍກັບ
ຕື່ນເຊົ້ານອນເດິກ ນອນເດິກຕື່ນເຊົ້າ.
ເປັນໃດ ແຊບບໍ່?
ແຊບຢູ່.
ໃບເຕີຍ ໄທເດ້ເນາະ ເຫັນບໍ່?
ຂອງໄທນັ້ນແຫຼະ.
ເຫັດປວກລາວ.
ກິນເຫັດປວກລາວເລີຍເຈົ້າ.
ເບິ່ງ อ๋อ ไขมันหลาย
เฮ้ย ยังบ่ได้บอกนะ แต่ยังบ่ว่าสิให้กิน
บ่ได้บอกจักหน่อยดิ
บ่ รัดไว้นี่แหละ บางคืนนะ
เขายังบ่ได้บอกเพิ่นกินจ้ำ เว้าก่อนเลย พอแล้วเพิ่นว่าเด้
ยังไขมันขึ้น
พอแล้ว อย่าแล้วเพิ่นว่า
โอ้ หมู่ห้องเทื่อเนาะ
พอแล้ว อย่าแล้วติ ก็หูโตดี
แค่ส่งตัวเดียวสามมื้อละ
เอาบ่ได้ไปหลายวะ
เอาเก็บเทื่อแบบเก็บเวลาอยู่ ไปส่งแบบเดียว
ลืมบ่ เจ้าบ่กินบ่ กินก็แซ่บได้
กันก็พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้ว
มันสิมีอันใบเตยมะพร้าวก็แซ่บ
อันนี้บ่
แม่น พูดทำไมอ้วน
เปิดคลิปกูก็บอก
เอ้า ก็ในอ้วน ก็ในอ้วน แม่น เผือกบ่
แป้งล้วน
นะ
หมูแล้ว
พอแล้วบ่
เอ้ย ไง
มาแล้ว คนละตู้เราไปแล้ว
ไป ได้ยินแต่เสียงเอา
สองเที่ยวแล้วกันเนาะ
บ้านเราแท้อยู่ไส สวรรค์บ่
แม่น
สามรอบนี่เหรอ
สองก็
สาม
อันไปงานแต่งกันบ่
รอบ
เราไปเจ้าจักมื้อก่อน
สอง
สามเบิด
สอง สองแล้ว สาม
สามเมื่อมา
ไปงานแต่งบ่
บ่
งานแต่งอะนะ
อ๋อ เรางานแต่งมาสาม
มื้อละ 5,000 เนาะ ปีหาก็ได้ 40,000 ปลายแล้วครับคุณเจ้า อ้าว เที่ยวละ 15,000
แต่เรานิสัยดีเนาะ ดุอันนี้ อายนะ
ใจเย็น
แล้วว่าม่วนนะ
โอ้ บริการมันต้องใจดีแล้วแต่เนี่ยเห็นบ่
อ๋อ แล้วแต่ได้ อันนี้
แม่นเราสิปากสิเว้าเนาะ
ยังอยู่
พาไปใส่ หมู่บอกไปใส่ก็ไป
หมู่จ้างเนาะ
ไปเฮ้ย
กินแล้ว
เก็บกระโตกกันเด้อบัด ไปติบข้าวหาคุณเนาะ ไปบ่กินน้ำบ่กินในกันบ่ ไปเลยบ่ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เก็บกระโตกไว้เฮือนครัวก่อนบัดนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ทางนี้บ่าวเตียงเดินทางมาฮอดบ้านฮอดเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อเนาะ ไปแล้วเด้อ สบายดีและสวัสดี